การแสดงค่ะ
ย้อนกลับไป
เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ณ บริเวณแห่งนี้ก่อนจะกลายมาเป็นอำเภอบ้านแท่นในปัจจุบัน ยังมีชุมชนแรกเริ่มอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้ว โดยได้ค้นพบโบราณวัตถุหลายอย่าง เช่น เครื่องมือเหล็ก จำพวก ขวานสำริด มีด ภาชนะดินเผา ชนิดผิวหยาบ ผิวเรียบ เคลือบสี เขียนสี กำไลแขนสำริด ชิ้นส่วนจากงานหัตถกรรมที่ใช้ในการทอผ้า และโครงกระดูกของคนและสัตว์ ผู้คนในชุมชนแห่งนี้ใช้ชีวิตโดยพึ่งพาตนเอง เลี้ยงสัตว์ ตีมีด ปั้นหม้อ ทอผ้า เกษตรกรรม เพื่อเลี้ยงชีพของตนเอง ผู้คนในชุมชนแห่งนี้มีวัฒนธรรมการบูชาผีและสิ่งลี้ลับ เมื่อมีผู้คนในชุมชนไม่สบาย ก็จะมีตัวแทนในการสื่อสาร และขอขมาสิ่งลี้ลับ เพื่อความสบายใจของคนในครอบครัว ก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาสู่บริเวณชุมชนแห่งนี้ ยุคทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ในบริเวณอำเภอบ้านแท่นแห่งนี้ ได้ค้นพบใบเสมาหินทรายขนาดใหญ่ พระพุทธรูปหินทราย ซากอิฐดินเผา โดยบริเวณลานพระแท่น ได้มีการปักใบเสมาหินทราย ทั้งแปดทิศ มาตั้งแต่สมัยทวารวดี แสดงให้เห็นว่า พุทธศาสนาเข้ามาถึงชุมชนบ้านแท่นอย่างเป็นทางการ และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาจนถึงทุกวันนี้ พุทธศตวรรษที่ สิบแปด ยุคขอมเรืองอำนาจ พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด พระองค์ทรงโปรดให้สร้างปราสาทหินศิลาแลงทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง แห่งให้ทั่วอาณาจักรขอม โดยเรียกว่าอโรคยาสาร หรือสถานพยาบาล ประกอบด้วย ปรางประธาน ประตูทางเข้าอยู่ด้านตะวันออก และอีกสามด้านเป็นประตูหลอก บรรณาลัยเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงแก้วมีซุ้มประตูหรือโคปุระ สระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผนังขอบสระก่อด้วยศิลาแลงไปจนถึงพื้น และหนึ่งในหนึ่งร้อยสองแห่ง คือปรางกู่บ้านหนองแฝก ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ หลังจากสงครามเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์สิ้นสุดลง ทหารจากกองมอญและทหารจากกองทัพสยามบางส่วน ได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บริเวณนาเลิง นาโลง ทหารกองมอญได้ข้ามไปตั้งบ้านเรือนอยู่ทางทิศเหนือของนาเลิง ส่วนทหารของกองทัพสยามได้ตั้งชุมชนอยู่เนินดินทางทิศใต้ของนาเลิงนาโลง รวมทั้งชาวบ้านที่กระจัดกระจายอยู่ตามป่าเขา ได้ย้ายกลับมาอาศัยอยู่ที่เดิม จนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้น ชาวบ้านจึงได้พร้อมใจกัน สร้างวัดขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน โดยสร้างบนศาสนสถานเดิม ที่มีใบเสมาปักล้อมทั้งแปดทิศ พร้อมกราบไหว้บูชา สรงน้ำแท่นหินทรายขนาดใหญ่ จนเป็นที่มาของชื่ออำเภอบ้านแท่น และได้ยึดถือเป็นบุญประจำปี จุดกำเนิดการจัดงานนมัสการหลวงปู่แท่น งานแท่นเรื่อยมา มีมหรสพฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ทุกวันขึ้น สิบสามถึงสิบห้า ค่ำของเดือนห้าในทุกๆปี จวบจนปัจจุบัน
ฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกบูรพา สุริยามาทอแสงเปล่งประกายลงภายพื้น ก่อนสิมาลำฟ้อนหลานขอนบนอบนิ้วต่างทั่วเทียนทอง ย่อขันหาเพียงองค์ใส่เสียนน้อเวียนนอ ขอบูชาคุณเจ้าองค์หลวงปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งแทนบัลลังก์ ใสงามงามหุงเฮียงปานแก้ว วันเวลา ผ่านแล้วสัปดาห์มันหมุนเปลี่ยนมือนี้เวียนมาหอดแล้วมาส่งน้ำหลวงปู่เฮา พวกลูกหลานมาเกาเว้าให้อยู่ซุ่มเป็นสุข อันตรายไม่ถูกกะยาสุเวินมาตอง ก็กล่าวแล้วกล่าวแล้วหลานสิย่อมือน้อมวัตนังสามหน่วยสวยใสงามดังแก้ว ดังแก้ววิมานแผ้วกะบ่ปานพวกลูกหลาน ลูกหลานได้มาลังกันต่อขอบูชาองค์เจ้า องค์เจ้าให้นำภูมิเบิ่งเขาหลานมาเว้า กล่าวเว้าขอพรอธิษฐานให้ลูกหลานทุกคน ร่ำรวยสบายโลก
เป็นเวลากว่าพันปีที่บรรพบุรุษชุมชนอำเภอบ้านแท่นแห่งนี้ได้สั่งสม สืบสาน สร้างสรรค์ ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่ดีงาม ชั่วลูกสืบหลาน ได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงในยุคปัจจุบัน ในนามว่าอำเภอบ้านแท่น ดังคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า เที่ยวชมปรางกู่ บูชาพระแท่น เยี่ยมแดนส้มโอหวาน สืบสานตำนานบุญ
ครับ ขอจบลงไปครับชุดการแสดงบ้านแท่นแดนอารยะนะครับ ซึ่งฝึกซ้อมโดยคุณครูวัชรพงษ์สาดีนะครับ ครูโรงเรียนบ้านหนองเม็ก ซึ่งการแสดง ที่จบลงไปนะครับเรียกว่าบ้านแท่นแดนอารยะนะครับ เป็นการแสดงที่สะท้อนถึงชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนในพื้นถิ่นนะครับ ผสมผสานดนตรีการเต้นการรำการเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนในพื้นถิ่น ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการเชื่อมโยงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตของชุมชนนะครับ ที่จะยังคงรักษาความเป็นตัวตน ความเป็นค่านิยมนะครับของชาวอำเภอบ้านแท่นนะครับ ชาวตำบลบ้านแตนบ้านบ้านเต่านะครับ ขออภัยให้มั่นคงนะครับ สถาพรสืบไปนะครับ